In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. I reassured that every day.
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่อะไรเอ่ยอะไรคะเออดูรู้หรือเปล่าอ่ะอยู่ที่ประตูสู่เขาแดงค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปเลย
ถ้ำระฆังที่ภายในเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่สวยงาม ตามตำนานพื้นบ้านเชื่อว่าเป็นที่สถิตของคนธรรพ์ ซึ่งเป็นชาวบ้านสันพวกหนึ่ง ถ้ำแห่งนี้เป็นแหล่งอาศัยของค้างคาวจำนวนมาก ทางเดินภายในถ้ำค่อนข้างลึก สามารถทะลุไปถึงด้านบนของถ้ำได้ นี่นะคะ
นี่คือทางเข้าถ้ำระฆังค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
คือวิวธรรมชาติสวยมากอยากให้ทุกคนเห็นค่ะสลับกล้องได้เลยค่ะ
ถ้ำตลอดหรือวัดถ้ำตลอดที่สะบ้าย้อย เป็นพุทธสถานเก่าแก่ เชื่อว่าสร้างสมัยอยุธยาก่อนปีพุทธศักราช 2219 มีลักษณะเป็นอุโมงค์ถ้ำหินปูนทะลุภูเขา มีสามคูหาใหญ่ได้แก่ ถ้ำทวดหยัง ถ้ำมหาอุด ถ้ำระฆัง ภายในมีพระพุทธรูปเก่าแก่หลายร้อยปี ศิลปะผสมผสานอยุธยาและใต้ และมีหินงอกหินย้อยงดงาม เป็นเส้นทางธุดงค์ของหลวงปู่ทวดและที่พักสงฆ์ ตามตำนานเล่าว่ามีคหบดี ชื่อโต๊ะหยัง บูรณะขึ้น มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญ
ท่านนะคะนางงามนะคะรวมหัวหน้าสวยทุกท่านเลยนะคะถ่ายรูปที่พระเวสสุวรรณก่อนนะคะ
ถ่ายใกล้ๆ ไหม ใช่ ไม่เห็น เขาไปดูหมดแล้ว อันนี้เป็นงวดที่แล้วค่ะ แล้วออกตรงด้วย
Oh my god ขอดูหน่อยค่ะ Oh my god.
วิหารถ้ำหมายเลข เป็นวิหารถ้ำขนาดใหญ่มีความยาว 18.40 เมตร ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หรือด้านหน้าของวิหาร ขนาดกว้าง 16.60 เมตร ส่วนทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ขนาดกว้าง 10.90 เมตร ด้านทิศตะวันออกประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ปูนปั้นลงรักปิดทอง
ตำบลเขาแดงตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ติดกับเขตชายแดนไทยมาเลเซีย มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาหินปูนที่ราบสูงเชิงเขา และติดเชิงเขามีป่าไม้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ลักษณะธรณีวิทยาเป็นภพหินปูนในยุคไทรแอสซิกที่มีอายุ 195 ถึง 230 ล้านปีค่ะ อยู่ในหมวดหินปูนคลองโกนค่ะ
อุ้ย
มีงัวด้วย
ไหนงัว อุ้ย
แล้ววิ่งลงไปถนนเดียว
นี่อยู่คนนี้คนเดียวเลย อ๋อ อยู่คนนี้คนเดียว
มาเมียมึงปะ
อุ้ย อุ้ย โอเค เฮ้ย ไม่เอาแหละ เราเจอเต่าเหรอ เจอเต่า แกมาดูเต่าเร็ว
เฮ้ย แกพาพวกเรามาที่ไหนกันเนี่ย
นี่แกไม่รู้จักเหรอ ที่เนี่ย เตี๋ยวเรือคาเฟ่ เดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไปลองกินกันค่ะ ไปกันเลย
Let's go!
นี่ไงทุกคน เราอยู่นี้นะคะ เราก็อยู่ที่เตี๋ยวเรือคาเฟ่แล้วค่ะ
อ๋อ ร้านนี้นี่เอง
งั้นเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ เมนูกันเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกโต๊ะกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน เราก็สั่งอาหารกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารออาหารมากันดีกว่านะคะ รออาหารกันเลย Wow.
นี่นะครับ เราก็ได้อาหารแล้ว โดยอาหารของเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นมาม่านะครับทุกคน เป็นไก่ครับ แล้วก็จะเป็นผัดซีอิ๊วเนื้อไก่ นักเก็ต แล้วก็ข้าวผัดทะเล แล้วก็ไก่กรอบ แล้วก็เป็นยำไก่กรอบนะครับทุกคน
Wow.
Oh, wow!
นี่นะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรือของเขานะคะ ก็จะแถมผักเครื่องเคียงมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ไม่คิดตังค์เพิ่มค่ะ เอาเลยนะ
เรามากินกันเลยทุกคน อร่อยมากเลยอะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ทุกคนวันนี้นะคะเจ้าของร้านนะคะก็มาเลี้ยงน้ำพวกเราด้วยนะคะ คนละหนึ่งแก้วค่ะ รวมกันเป็นสี่แก้วนะคะ ทั้งหมด คือเจ้าของร้านน่ารักมากๆ ทุกคน คนก็จะเยอะนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็ฝากร้านด้วยนะคะ เตี๋ยวเรือคาเฟ่นะคะ อยู่ทางไปคูหานะคะ ก่อนถึงปั๊มบางจากนะคะ ร้านจะอยู่ฝั่ง ถ้ามาทางสะบ้าย้อยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ก็ฝากร้านด้วยนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือฮาลาลนะคะ
โอเคค่ะ มาเยอะๆ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับน้ำสี่แก้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆ นะคะทุกคน
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, "It's better than yours." Damn right, it's better than yours.